สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการ ใช้สารอินทรีย์ขจัด หรือกำจัดวัชพืชนะคะ ที่เราไม่ต้องการตามส่วนต่างๆนะคะ วิธีการใช้งานนั้นเราก็ทำการใส่สารอินทรีย์ของเรานะคะ ลงไป หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะ ใส่ในถังฉีดพ่นแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็พ่นตามจุดที่เราต้องการนะคะ ตรงที่หญ้าขึ้นรกๆ เราก็พ่นไปเรื่อยๆ ตามที่เราอยากจะพ่นนะคะ แล้วก็ดูว่าภายในระยะเวลากี่วันหญ้าก็จะตายหมดนะคะ ทำการพ่นหลังจากที่เราพ่นไปแล้วนะคะ ก็สังเกตระยะเวลานะคะ สามวันนะคะ ถึงจะเห็นผล หลังจากที่เราทำการฉีดสมุนไพรกำจัดวัชพืชแล้วนะคะ หญ้าก็เริ่มตายนะคะ สามวัน อย่างที่เห็นนะคะ ทยอยตายเรื่อยๆนะคะ ตามวัฏจักรและก็วงจรชีวิตของมัน เพียงแค่สามวันเท่านั้นค่ะ หญ้าเริ่มทยอยตายลงแล้วนะคะ